สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามาเที่ยวที่จังหวัด NakornPanom และถ้ามาเที่ยวนครพนมแล้ว สถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือต้องมานี่ค่ะ ชมอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์หรือบ้านประธานโฮจิมินห์นะคะ เดี๋ยวคุณรตีพาเข้าไปเดินชมข้างในกันค่ะ ไปกันค่ะ
ไปบ้านลุงโฮกับสิบ่ได้อันนั้น
บ้านลุงโฮมัน
เซาเซาชุดท้ายรูปอีกทีฮะเนี่ย
มันมา มีมีไข่เช่าอยู่แต่ว่าบ้านลุงโฮก็ไปใต้ถุนบ้านเราก็จะมีสวนของเรา
บอกแน่ว่าเฮาสิไปไสใกล้น่ะใกล้ทั้งหลังน่ะ
อันนี้ไปบ้านบ้าน
Next station บ้านลุงโฮมาแล้ว
Who is who? Who is who?
นี่นี่เห็นไหมจะบอกมาถ่ายตรงนี้เรื่องถนนสามมิติเนี่ย
สวยนะตรงนั้นนะ
เอ้าดูไปเห็นแล้วก็ชอบเห็นไหม
โฮจิมินห์โฮจิมินห์เขาจังสิรู้
อ่า
ใช่ ไปบ้านลุงโฮ
Jungle อ๋อเขาว่า Jungle Space Village อ๋อพิมพ์ไม่ได้
เป็นหยังจังว่าเอิญว่าบ้านลุงโฮแต่กี้เราอยู่นี่บ่
โอ้ค่ะบ้านเราอยู่นี่
อ่าเรามาหลบ
หลบหลบหนีภัย
ลบไพ่เจ้
ภัย
สงคราม
ตอนสงครามเวียดนามติแล้วหนีมา
จ้า
เออ
เป็นหน่วยบัญชาการก็ว่าได้
มองนี่ตั้งเป็นหน่วยบัญชาการ
เออ
อ๋อ ซุ่มมาแย่งซีน
ไปแย่งซีนเจ้าอยู่ข้างหลังยังไง
มาแอบแย่งซีนกัน
แค่แค่ใกล้พี่ได้คนเดียวคนนั้น
แต่บ้านลุงโฮ
แย่แย่อ่อยกับแย่อัน ฮะ
อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ชาเจโฮจิมินห์
เนี่ย พูดของงานไปตั้งแถวนะ
สถานีนี้ค่ะเรามาที่ อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ที่อำเภอเมืองจังหวัด NakornPanom ค่ะ นี่นะคะ อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ บ้านนาจอกตำบลหนองญาติอำเภอเมืองจังหวัด NakornPanom ค่ะ เขาบอกว่ามีเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่ได้รับอนุญาตการก่อสร้างจากรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยงบประมาณ สี่สิบห้า ล้านบาทจากพณท่านเงียนฝูจ่องเลขาธิการใหญ่พรรคในนามประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะมอบให้เมื่อเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด พิธีเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่คือด้านหน้าทางเข้านะคะ อนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์ NakornPanom ค่ะ ดูค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ เปิดให้ผู้คนเข้าชมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวันนะคะ พอมาถึงต้องลงชื่อนะคะ ลงชื่อเข้าเยี่ยมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วแต่ใครจะบริจาคนะคะ ไปถ่ายรูปกันค่ะ ถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปค่ะ เดินข้ามสะพานไปนะคะ สวยมากเลยค่ะ
รบกวนตาออกนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ สองสาม อ่า โอเคอ่ะ
ที่จะเข้าไปในห้องนี้นะคะ มีรูปปั้นของท่านประธานโฮจิมินห์ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนจะเข้ามาก็ถอดรองเท้าด้วยค่ะ นี่นะคะ บอกหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าหกเก้า ประธานโฮจิมินห์นะคะ เราเดินอ้อมมาทางด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาทำเหมือนโขดหินไว้ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันว่าตรงนี้คืออะไร อันนี้คืออย่างผิดตุ้ย อ๋อ พิพิธภัณฑ์ อ๋อ ไปชมพิพิธภัณฑ์กันค่ะ พิพิธภัณฑ์ของท่านประธานโฮจิมินห์ นี่เขาจัดไว้ มีภาพถ่ายเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ ท่านประธานโฮจิมินห์ เล่าด้วยภาพนะคะ ภาพนี้นะคะ เขาบอกว่าท่านประธานโฮจิมินห์พบปะพี่น้องชาวเวียดนาม ณ บ้านนาจอกประเทศสยาม ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ
เอาไว้ละเอา เอาเอาจริงๆเราไม่มีคนเดียว
ได้คนละกี่ชุด ได้คนละกี่ชุด
พี่อ้อยพี่ต้อยนี่นี่นี่มาซื้อชุดอย่างเงี้ย
ได้คนละกี่ชุดคะ
สวยๆน่ะ
อืม เนาะ
อืม
สวยๆทั้งนั้นเลย
สวยแต่ว่าราคาสูงมาก
เออ
ไม่สูงค่ะ
<laughs> ไม่สูงค่ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
คนขายบอกราคาไม่สูงนะคะ
อะไรพูดได้ ไม่ชอบมันหาหน้าเดี๋ยวโป๊ะ
ไม่ก็ชุดเวียดนามไงชุดเอาชุดอะไรนะ
เอาใหญ่
เออ นั่นแหละ
ตัวเล็กไป
อ่าซื้อซื้อค่ะ เดินชมจนทั่วแล้วนะคะ ตอนออกมานี่ค่ะ มีรูปถ่ายตั้งขายอยู่ตรงนี้ ใครชอบอันไหนมีรูปตัวเองก็เลือกซื้อเลยค่ะ อันนี้กรอบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะ